คนโบราณเขามักจะมีคำพูดว่าเงินเนี่ยมันก็ง้างได้ซะทุกอย่างแหละ แต่ครั้งนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลหรือเปล่ากับกลุ่มทุนเศรษฐีใหม่จากซาอุดิอาระเบีย ข่าวว่ากันว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์คือคนที่ฮอตที่สุดในวงการกุนซือตอนนี้ แล้วเขากล้าปฏิเสธนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจริงหรือไม่ อะไรที่ทำให้บีรอตหาญกล้าคิดว่าเขามีโอกาสได้เป็นกุนซือของแมนซิตี้ต่อจากเป๊ป กัวร์ดิโอลาไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปเย็นนี้ครับ
ร่วมลุ้นกิจกรรมทายผลฟุตบอลทุกสัปดาห์ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาท และแจกคำทำนายฟุตบอลทุกวัน @SportPro ไวมันพันกีฬา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันตอนค่ำคืนนะฮะใน วันพฤหัสบดีนะครับทางช่อง YouTube ของเรานะฮะเย็นนี้จริงๆเจอตั้งแต่เช้าและเช้า1เรื่องแล้วก็ตอนเย็น1เรื่องนะครับแต่ว่าตอนกลางคืนตอนประมาณ 6 โมง 1 ทุ่มตอนนี้ใน TikTok นะฮะมีประเด็นใหญ่ เรื่องของเจสซี่ลินการ์ดนะครับก็ลองไปติดตามกันได้ว่าลินการ์ด มี2ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปครับตามจีบอยู่นะฮะโอ้โหบีมตอนนี้กำลังแรงเหลือเกินนะครับแฟนปีศาจแดงก็ไปตามได้ใน TikTok นะครับส่วน YouTube วันนี้ครับเป็นเรื่องราวของเบรนแดน ร็อดเจอร์สครับโอ้โหวันนี้เนี่ยฮอตกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงบ่าย2บ่าย3แล้วนะครับก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้เขาหากุนซือใหม่อยู่นะครับณจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการปลดสตีฟ บรูซนะครับที่ว่ากันว่า48ชั่วโมงเนี่ยเขาไม่รอดแน่นอนนะครับเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ย อาจจะเป็นแกรมโจนส์หรือเปล่าในการคุมทีมชั่วคราวซึ่งจริงผมก็ว่ามันย้อนแย้งนะปลดกุนซือเลยแล้วก็เอา กุนซือชั่วคราวมาแต่งตั้งแบบนี้เนี่ยมันเป็นผลดีจริงกับสโมสรหรือไม่นะครับรายชื่อยังคงเป็นคำถามอยู่ว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหอยากได้ใครเต็มไปหมดแล้วก็มีแต่คนอยากจะมาเพราะว่า คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าถ้ามาแล้วโดนปลดนะครับมันยังมีค่าชดเชยมหาศาลเหมือนที่ตอนเชลซีปลดพวกมูรินโญ่ปลดพวกคอนเต้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายชื่อเต็งๆไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอคอนเต้ที่แฟนบอลโหวตมากที่สุดว่าอยากจะนั่งเป็นกุนซือก่อนหน้านี้ผมทำว่าลูเซียงฟาฟเป็นเต็งหนึ่งที่สื่ออังกฤษมองว่ามีโอกาสมากที่สุดนะครับก็ยังมี อย่างสตีเวนเจอร์ราร์ดล่าสุดครับเป็นแดน โรเจอร์สว่ากันว่าณตอนนี้นะครับวีรอตเนี่ยเป็นคนที่ฮอตที่สุดในวงการสมาคมของผู้จัดการทีมนะครับหลังจากที่เขาทำเลสเตอร์ได้ดีมากๆก่อนหน้านี้เนี่ยคือลุ้นแชมป์แล้วก็ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแม้ว่าจะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าล่าสุดนี่คือได้ทั้ง FA คัพแล้วก็หาญกล้าไปชนะแมนซิตี้ใน Charity Shield หรือว่า Community Shield นะครับ ทั้งฝั่งของกลุ่มทุนซาอุเนี่ยก็ได้รับข้อมูลมาเยอะ แล้วก็พยายามที่จะจีบเบรนแดน ร็อดเจอร์สแต่ไม่น่าเชื่อว่าครั้งนี้ครับเงินมันจะไม่สามารถที่จะโน้มน้าวใจของบีร็อดได้ เหตุผลสำคัญครับเขาว่ากันว่าร็อดเจอร์สเนี่ยคิดการใหญ่กว่านั้นครับ คือเขาวางแผนมาแล้วว่า
Our team in the day, we
หลังจากเขาออกจากจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาอยากไปคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้
signed many
ก็คือตอนนี้นะครับเรือใบสีฟ้าเนี่ยเริ่มที่จะเครียดครับเหตุผลเพราะว่า 2023 ที่สัญญาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะ หมดลงเนี่ย
It's different when you attack in that way, when the teams like behind you.
เขาประกาศ ชัดเจนว่าเขาจะ ไม่ต่อสัญญานะครับเช่นเดียวกับเยอร์เกนค ล็อป
What are you going to play?
ก็คือถ้า 2 คนนี้ เนี่ย
First of all, I have to know
ตั้งใจอะไรไว้แล้วคุณไปเปลี่ยนใจเขายากมาก
the players also have to know the way
ก่อนหน้านี้ ผมจำได้เป๊ปเคยพูดว่าเขาจะ
to play.
มี
Either five in the back or four in the back, high pressing or play back or
นโยบายใน การคุมทีมแค่ 3 ปีนะครับอยู่บาร์ซ่า3 ปีอยู่บาเยิร์น3 ปีเขาบอกว่าวงล้อมันมีแค่นั้นไม่นั้นคุณจะไม่สามารถ peak ไปได้มากกว่านี้อีกแล้วแต่พอคุมพรีเมียร์ลีกเขาบอกว่าเอ้ย3 ปีมันไม่พอจริงนะในการที่จะปรับจูนให้แมนซิตี้กลายเป็นเต้ยของวงการเนี้ยนี่ก็คุมมา5 2016 นี่คุมมา 5 ปีกว่าแล้วนะครับแต่บอก 2023 นี่ไปแน่นอนโอ้โหตอนนี้เรือใบสีฟ้าก็เริ่มเครียดครับว่าเขาจะ เอากุนซือคนไหนมาแทนเป๊ปดีเพราะมันต้อง pedigree ระดับไหนฮะทีนี้โรเจอร์เขามั่นใจมากครับว่าเขาสามารถทำได้แล้วข่าวว่าเขาอยากจะไปแก้ตัวสมัยตอนที่คุมลิเวอร์พูลแล้วมันไม่ได้แชมป์แล้วจบไม่สวยกับสตีเวนเจอราร์ดแล้วโดนแฟนลิเวอร์พูลสาปส่งเขาบอกเขาสามารถคุมทีมแมน ซิตี้ได้วางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว
My job to make them better.
และอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ก็คือว่ากันว่าภรรยาของโรเจอร์ครับอยากกลับภาคเหนือครับคือโรเจอร์นะครับเขาเป็นคนไอร์แลนด์เหนือครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตอนเหนือของอังกฤษก็จะเป็นพวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลขึ้นไปหน่อยก็เป็นโบตันแบล็กเบิร์นอะไรพวกนี้ทีมพวกนั้นก็ทีมเล็กใช่ไหมครับแต่ว่าณตอนนี้เลสเตอร์นี่อยู่มิดแลนด์คือภาคกลางเหมือนกรุงเทพมหานครครับว่ากันว่าภรรยาเขาครับคิดถึงภาคเหนือครับคิดถึงเชียงใหม่ก็เลยเป็นโอกาสดีที่ทำให้โรเจอร์เนี่ยจะได้ไปคุมทีมแมนซิตี้และก็ได้กลับในโซนที่ใกล้ๆกับบ้านเกิดของตัวเองนะฮะโอ้โหนี่โดนเมียกดดันนะครับมันก็เป็นข่าวใหญ่เลยครับว่าทางฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าเงินมหาศาลของกลุ่มทุนซาอุที่นิวคาสเซิลไม่สามารถจีบโรเจอร์ได้เพราะเขามีแผนจะไปคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับนี่คือประเด็นใหญ่ในเย็นวันนี้เลยฮะก่อนที่ Match Day จะเริ่มขึ้นในวันเสาร์นี้รบกวนผู้ชมแชร์เยอะๆแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยส่วน TikTok ใครอยากไปดูเรื่องลิงการ์ดไปตามดูได้ เลยนะฮะมีลงไว้แล้วขอบคุณมากครับ